ค่ะ โอ้ย ใส่กระเทียมเนาะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ทีนี้แอดจะใส่ขิงถ้าก็ทำเหมือนข้าวมันไก่แหละถ้าพูดไปก็คล้ายๆกับไม่ใช่คล้ายเลยมันจะเหมือนกันเปียบเลยเอามาผัดเนี่ยแล้วก็ผัดขิงใส่กระเทียมนะผัดขิงกับกระเทียมนะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ขิงกับกระเทียมเนาะขิงกับกระเทียมจ้ะ ขิงกับกระเทียมลงไปแล้วเด้อ ผัดให้มันหอมหอมสักหน่อยเนาะ อันนี้เห็ดหอมนะเพื่อนๆเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัดด้วยกัน เนี่ยผัดไป อันนี้อาหารกินเด็กก็ชอบคนแก่ก็ชอบนะคะคืออร่อยจริงๆค่ะ คือ อันนี้30 ปีก่อนยายเคยเป็นแม่ครัวเนาะเป็นแม่ครัวคนจีนนะคะ คืออาหารโต๊ะใหญ่มันก็ต้องคิดกับข้าวแต่ละอาทิตย์เนี่ยไม่ซ้ำกันนะเพื่อนๆต้องคิดออกมาไม่งั้นคนกินเขาจะเบื่อเนาะ คืออันนี้ก็ ทานเป็นอาหารกลางวันจ้ะ อันนี้ไม่ใช่อาหารตอนเช้าอันนี้คืออาหารกลางวันจ้ะคือทำง่ายๆอาหารกลางวันก็จะมีราดหน้าก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ ข้าวผัด อย่างเงี้ย คืออาหารทานกลางวันเนาะ แล้วก็จะมายายแอดไม่มีกุ้งนั่นนะยายแอดจะใส่กุ้งอันนี้ลงไปเลยเนอะเนี่ย แล้วกับแครอทเด้อแครอทเด้อเพื่อนๆแครอท ใส่ลงไปเนาะ ก็แหละยายแอดก็จะใส่ลูกชิ้นอันเนี้ยลงไปด้วย จะหั่นเป็นลูกเต๋า นะแต่ไข่นะยายแอดทำไว้แล้วนะคะไข่อะแล้วทอดแล้วก็เอามาหั่น แล้วก็ผัด เนี่ยนะคะเพื่อนๆผัด ลงไป ผัดลงไปรู้ว่ามันหอมผสมกันนะคะเพื่อนๆ เพราะยายจะผสมน้ำไอเนี้ยนะคะ จะมีซีอิ๊วจะมี ไอ ซีอิ๊วดำอะค่ะซีอิ๊วหวานนะคะใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่ที่เราชอบอะนะน้ำมันหอยแล้วเราก็เอาคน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 ให้น้ำมันเป็นแบบนี้ไว้แล้วเราตอนเราหุงข้าวอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายแอดจะทำให้ดูนะคะ ขั้นตอน คือจะผัดให้มันหอมๆนะเพื่อนๆจะผัดจนแบบว่า หอม ผัดให้มันหอมผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆจ๋า ผัดให้มันหอมเรื่อยๆอะจ้ะ ผัดไปอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ ผัดจนว่าของทุกอย่างจะเข้ากันอ่ะเพื่อนๆ ผัดให้ไปเรื่อยๆค่ะปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะ อย่าลืมล้างหม้อ ผัดให้ไปเรื่อยๆแบบเพื่อนๆผัดแต่ว่าให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตล้างหม้อด้วย ผัดจนแบบว่าให้เครื่องมันเข้ากันนะเพื่อนๆ ใช้เวลานานเกินไปเนาะ ผัดให้มันเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เราจะเอาข้าวสารน่ะที่ซาวน้ำเสร็จแล้วเราเอามากรองให้มันแห้งเนี่ยมันแห้งแล้วเนาะเราเอามาใส่ เอามาผัดอะไรกันเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยผัดเข้าให้มันเข้ากันเงี้ย เข้ามาเข้ากันอย่างเงี้ยมันเข้าจนเข้ากันอ่ะเพื่อนๆจ๋า ผัดจนแบบว่าให้มันหอมอ่ะเพื่อนๆ เข้ากันเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะชอบให้ข้าวมันไอ้นี่สักหน่อยแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำซีอิ๊ว ดำ หวานเนี่ยเอาไปหน่อยเดียวนะเพื่อนๆหน่อยเดียว เพราะเดี๋ยวข้าวมันจะไอ้นั่นเกินไป ปกติถ้ามีไอ้กุนเชียงอ่ะจะอร่อยมากเลยเพื่อนๆจ๋า แต่บางทีถ้ามีเผือกก็หั่นเผือกใส่ไปด้วยนะ อร่อยจริงๆนะเพื่อนๆนะยายไม่ได้ว่าเลย ไม่ได้ว่าอะไรนะคือส่วนคือกับข้าวกินกลางวันน่ะ ถ้าลูกหลานเสาร์อาทิตย์อยู่ลูกหลานอยู่อ่ะ จะอร่อยอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรามีลูกหลานกินเนาะ ผัดจนให้มันนั่น ให้มันเข้ากันนะคะ ผัดจนให้มันเข้ากันอย่างเงี้ย นะเพื่อนๆ ผัดให้มัน เข้ากันเงี้ย อาหารกินข้าวข้าวกินข้าวกลางวันได้เพื่อน กินข้าวกลางวัน ผัดไปให้มันเรื่อยๆเพื่อนๆจ๋าผัดไปให้มันเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้หม้อมา ผัดให้มันเข้ากันอ่ะเพื่อนๆจ๋า เข้ากัน ผัดจนแบบว่า มันดูให้ข้าวมัน นิ่มๆสักหน่อยหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ให้ข้าวมันนิ่มๆสักหน่อยเนาะ อาการมันก็จะออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ให้ข้าวมันดูใสๆสักนิดนึง ทีนี้ยายแอดก็จะมาตักใส่หม้อนะเพื่อนๆยายแอดจะมาตักใส่หม้อจ้ะ นะ ตักใส่หม้อแล้วก็หุง ถ้าเป็นบ้านเราก็ ข้าวอบกุนเชียง แต่ที่นี่ยายแอดไม่มีกุนเชียงยายแอดเอาข้าวอบ ลูกชิ้นเอ้ยข้าวอบเอ้ยใช่ลูกชิ้น ลูกชิ้นของที่นี่เนาะค่ะ เทไปเลย เทไปเลย เนี่ยข้าวสารนะคะเอาข้าวสารมาผัดเหมือนทำข้าวมันไก่นั่นแหละค่ะเพื่อน เดี๋ยววันไหลยายจะเข้าทำข้าวมันไก่ให้ดูเนาะ ทีนี้น้ำที่เราผสมไว้เนี่ยนะคะเอามาเทใส่เลย นี่อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เอามาตั้งใส่หม้อเลยเนี่ย หม้อหุงข้าว ก็ปิดฝา ปิดฝาหม้อหุงข้าว แล้วก็กด หม้อหุงข้าว ประมาณ30นาทีนะเพื่อนๆ ประมาณ30นาที แล้วข้าวก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จะออกมาเป็นแบบนี้นะลักษณะนี้ แล้วเราก็มา แต่งหน้ากับ อันนี้อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันร้อน ปิดไปเลย มาแต่งหน้ากับลูกชิ้นจะเอาเราก็ผัดเข้าไปด้วย นี่เอาลูกชิ้นอันนี้เพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันไม่มีเนาะ แล้วก็โรยข้าวไข่เข้าไป ไข่เข้าไป โรยไข่เข้าไปแต่งหน้าให้มันสวยๆเอาผักชีใส่มาหน่อยๆเนี่ยนะมันก็จะมีอย่างนี้นะเพื่อนๆกินไปมันก็อร่อยเนี่ย มันจะมีกุ้งมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยนะเพื่อนๆมีขิงมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยกินอ่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ข้าวอบลูกชิ้นจ้ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆจะดูให้ยายแอดไหมเนาะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าจ้ะ